Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him.
อุ้ยแก้วสีน่ารักมากไม่มาดูนี่เร็วสีเขียวกับสีชมพูน่ารักนี่ อุ้ยอันนี้สวย เฮ้ยอันนี้59 บาทอันนี้น่ารัก
ที่ลอง
อุ้ยถ้วยชามน่ารักมากเฮ้ยยังไม่ได้เปิดคลิปเลยสวัสดีค่ะทุกคนข้าววีนะคะ <laughs> วันนี้ก็เราจะพาทุกคนมาอัปเดตของใน IKEA ว่ามีของอะไรที่น่าซื้อบ้างเพราะว่าวันนี้เรามาเดินเที่ยว IKEA กันก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีของอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างสมาชิกเราก็จะมีด้วยกัน3คนวันนี้ก็คือไอ กี้แล้วก็ <laughs> อุ้ยเพื่อนไม่ค่อยกลัวกล้องเท่าไหร่เราอ่ะไม่ได้คิดมาเป็นพิเศษว่าจะมาซื้อของประเภทไหนก็แค่คิดว่าถ้าเดินไปแล้วของอันไหนมันถูกใจหรือมันสวยอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงเผื่อจะมาซื้อตามอันนี้เราอยู่ในโซนแบบว่าถ้วยชามเซรามิกต่างๆคือแต่ละอย่างน่ารักมากแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีถ้วยชามเซรามิกเยอะๆไว้ทำไมอันนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ยน่ารักมากดูดิเราจะมีถ้วยชามเซรามิกเยอะๆไว้ทำไมจิบชายามบ่ายโอ้โหอันนี้เซตนี้ประมาณ300 บาทนะ
แต่มันได้
สี่อันเนาะ
แบบเนี่ย
สี่สี
สีตัวเออไปจิบชายามบ่ายกับเพื่อน
อ๋อเออ สวยมากอันนี้น่ารักมาก เป็นแก้วแบบมีลายด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้2,000ใช่ปะ
ฮะนั่นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ2,400น่ารักดี อุ้ยอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
หน้าเหมือนมึงเลยสีได้เลย
อุ้ย เฮ้ยอันนี้คือน่ารักมากถ้าแต่งบ้านสไตล์วินเทจอ่ะคือแบบนี้จะเป็นอะไรที่เพิ่มสีสันให้กับบ้านมากชอบตรงที่มันมีความเป็นลุงเป็นสีลุงนี่อุ้ยอันนี้เป็นรูปโลกน่ารักมาก จริงๆมีเป็นแผ่นแบบนี้ด้วยนะคือพรมเช็ดเท้าแบบเป็นถักแบบนี้น่ารักดีโอ้ อันนี้คือขนปุกปุยโอ้นิ่มทุกคนดูต้นไม้อันนี้ดิน่ารักมากแต่คือเราจะเอาไปไว้ตรงไหนได้บ้างอ่ะเอาไว้ในห้องน้ำเหรอเอาไว้ในห้องน้ำได้ไหมอ่ะน่ารักใส่แต่งห้องแบบมินิมอลแบบมีต้นไม้คือต้องตามน้องเขาเลย น่ารักไหมน่ารักสะพายไปไหนดีตะกร้าหวายคือสามารถปิดแบบนี้ได้ด้วย เฮ้ยน่ารัก
เออมีพอหันนะอ่ะ มาเบลน้องนิงนิงเมื่อไหรจะคำคะ
ขายของอยู่
ขี้เกียจค่ะ ทุกคนที่เข้ามาตามหาก็คืออันแบบนี้แหละอยากได้แบบเนี้ยเจอแล้วมีแค่ไซส์เดียวเหรอนี่ไงไซส์แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะ คือต้องแขวนรูปแบบนี้มันใหญ่มากอะถ้าเทียบกับโต๊ะทำงาน
ก็เอาไปวางแนวนอนแล้วมึงก็ปรับเอาอันเนี้ยไปเอารูเนี้ยขึ้นไปข้างบน
เด็กฝึกงานค่ะ
อะไร
ไม่มันมีให้ มันมีอยู่
อะไร ป้ายน่ารักมาก Family Book Love ถ่ายรูปรวมแล้วก็เอาใส่กรอบ น่าสนใจนะอ๋อต้นไม้ไปดูต้นไม้ดีกว่า อุ้ย อันนี้น่ารัก อุ้ยน่ารักมาไปตรงนู้นเร็ว อุ้ยอันนี้ก็น่ารักเฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เอาไปดีไหมอุ้ยอยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ ตรงนี้สวยมาก เฮ้ยตรงนู้นก็สวย ทุกคนอุ้ยเฮ้ยแจกันน่ารักอ่ะหรือเราจะซื้อแจกันไปใส่ดอกไม้ดี น่ารักมาก
สวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่าเริงหน่อย เออ ยิ้มทะลุแมสออกมาเลย เออ หันหน้ามา เออ สวัสดีค่ะ เออ อ่ะพอละ
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem.
หนึ่งสองสาม
Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him.
เอาเร็ว
Come, let us adore him. Come, all ye faithful,
ไป ต่อ
joyful and triumphant.
สวยมาก คือแบบถ้ายกทั้งหมดนี้ไปไว้ที่บ้านได้ ก็จะยกไปไว้ที่บ้าน
ฝุ่นก็จะเต็ม
<laughs> สวย อ๋อ คือเขาขายแยกเป็นดอกอย่างนี้ อันนี้น่ารัก กี้มีดอกทานตะวันด้วย น่ารักหุยทุกคนตอนนี้ที่ IKEA มีแบบว่าดอกไม้ปลอมเยอะมากหุยอันนี้น่ารักมาก ทุกคนช่วงนี้ก็คือถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงสปริงมาแล้วจะเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วก็เถอะแต่ดอกไม้ที่ IKEA ที่เป็นแบบดอกไม้แบบสีสันอะคือเยอะมากแล้วสวยมากดูดิ
ก็น่ารักนะ เอาใส่แบบที่เป็นเถาๆอ่ะ
อุ้ยนั่นไงที่เป็นเถาวัลย์เต็มเลย อุ้ยแต่ว่าแจกันก็สวยนะเฮ้ยเก๋มาก จะมีที่ไว้หรือเปล่า เฮ้ยสวยอะถ้าแต่งบ้านก็คือเอาแบบนี้เลย ฝั่งนู้นก็สวย เดี๋ยวข้าพาทุกคนไปดู แล้วแจกันมีให้เลือกเยอะมากทุกคน มีหลายรูปแบบรูปทรงมาก อย่างเช่นดูอันนี้ อันนี้คือน่ารักมาก อุ้ยตรงนู้นเหมือนร้านขายดอกไม้ที่แบบต่างประเทศเลยอะเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ย ไปถ่ายรูปตรงนู้นกันเถอะ ไม่รู้ว่าไม่น่าได้หรอกอุ้ยทุกคนดูมุมนี้ดิ เหมือนเราอยู่ร้านขายดอกไม้ อุ้ยน่ารักมาก จริงๆฝั่งนี้ก็น่ารัก เดี๋ยวเราพาไปดูยังไง
ตรงนั้น ตรงนู้น
อุ้ยมันเบา อุ้ยเบาอ่ะ อันนี้เขาขายทั้งอันเลยปะถ้าต้องการจะแต่งห้องแบบ feel ดอกไม้เยอะๆก็คือเหมาะเลย อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยมาก ไปค่ะ ทุกคน เดินทางกันต่ออุ้ยมีซากุระด้วย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไปเราย้ายประเทศอะ เมื่อกี้อยู่ฝรั่งเศสนี่เราไปญี่ปุ่นบ้างดีกว่า เราสามารถอยู่ญี่ปุ่นง่ายๆ ด้วยการมา IKEA โหทุกคนใครจะแต่งห้องแบบมีต้นไม้ดอกไม้หลากสีก็คือที่ IKEA คือของอัปเดตเยอะมาก คือเราไม่ได้มานานมาก ช่วงที่แบบว่าต้นไม้ยังแบบดอกไม้ยังไม่ดังอ่ะก็คือยังไม่ค่อยมีขนาดนี้แต่ตอนนี้คือแบบมีเยอะมากโอ้อันนี้คือต้นไม้จริงเหรอ
นี่ข้าวมีระเบียงนี่ซื้ออันนี้
เออ
นี่ต้องโดน
อันนี้เหมาะเนอะ
ซื้อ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 
เอาละ ไปดีกว่า
คอนเทนต์จิบกาแฟยามเช้านี่นั่งเรียนออนไลน์
เก้าอี้สีนั้นน่ารักมากเลยทุกคน แต่เราไม่กล้าถ่ายเพราะว่ามีคนนั่งอยู่นี่ไม่เคยมาโซนนี้เลยอะไม่เคยมาโซนที่แบบเป็นของเครื่องแบบอย่างเงี้ยปกติก็คือจะอยู่แค่ข้างหน้าจะเดินดูของแค่ข้างหน้า ใช่ค่ะทุกคน อุ้ยอันนั้นน่ารัก ทุกคนดูมันคือชั้นวางชั้นวางแบบมีล้อเลื่อนอะ ราคาประมาณ 1,500 บาทนะคะทุกคนมีสีขาวดำด้วย ชั้นวางที่เป็นชั้นแบบ barber เห็นตามร้านคาเฟ่เยอะๆอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ นั่นทุกคนน้องคือที่ชั้นวางของที่เป็นแบบชั้นๆแล้วมีล้อเลื่อนอะคือเราอยากได้มากแต่คือข้าวเป็นคนที่ของเยอะไงคือถ้าแบบซื้อแบบนี้ไปอะของก็จะเต็มเลยน่ารักมาก จ้าเฮ้ยนุ่มอะน้องนุ่มมาก
ถ่ายทำไม
อันนี้ข้าวเคยซื้อไปอยู่โอเคนะตู้ไอติมกดแบบเนี้ยคือน่ารักมากเป็นไอศครีมถั่วเหลืองต้องใช้เหรียญอันนี้ในการกดไอติมไปกดกัน ก็คือกดเองได้เลยอุ้ย อุ้ยน่ากินน่ะ
ชิมไหม สวย เออ เหรอ
แต่ถ้าสมมติว่าไม่ชอบหวานนะก็หวานไปหน่อย
ไม่ชอบหวานไม่
ไอติมอันนี้มันหวานหวานนำเหมือนน้ำเต้าหู้ที่หวาน
มากเลย หวานแบบเลี่ยน น้ำเต้าหู้ที่หวาน
แล้วก็เป็นไอติม
เลี่ยนมาก
เอ๊ะ ไปค่ะทุกคน ใช่ เราจะไปถ่ายรูปกับตู้เยลลี่ IKEA ที่แบบว่าเป็นมุมที่หลายๆคนก็คือมาถ่ายกันเยอะมากแต่เราก็ไม่เคยถ่ายแล้วก็ไม่เคยเดินมาแถวนี้เลยนะคือข้าวเคยมา IKEA อยู่2 ครั้งแต่ข้าวไม่เคยถ่ายรูปที่ IKEA เลยแล้วก็ไม่เคยแบบว่ามาดูของจุ๊บจิ๊บน่ารักอะที่มาก็คือมีคิดไว้ในหัวแล้วว่าจะมาซื้ออะไรไม่ได้เดินดูอะไรขนาดนี้โหมุมนี้แบบขนมเยอะมากทุกคนนี่ก็คือมุมตู้เยลลี่ที่แบบว่าเขามาถ่ายรูปกันเยอะมากแต่ว่าเยลลี่น่ากินมากอ่ะอู้อันนี้น่ากินอันนี้น่าอร่อยอุ้ยอันนี้น่าอร่อยเดี๋ยวเราจะซื้ออุ้ยน่ากินมากแต่ละอัน ต้องแล้วแหละต้องแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะกินอันนี้แล้วก็เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นตัวหนอนทุกคนแล้วแบบขนมโซนนี้เยอะมากเราไม่เคยเดินมาอะไรกันมีพวกช็อกโกแลตบาร์โหอุ้ยอันนี้เป็นคล้ายๆแครกเกอร์หรอแต่ว่ามีส่วนผสมของแอลมอนด์วานิลาแล้วก็ orange แล้วก็เลมอนโหอันนี้น่ากินอะเลมอนน่ากินมาก อันนั้นอร่อยเหรอ เหมือนกัน มันรสชาติคล้ายกันใช่ปะ ไม่รู้หรอก เราก็ได้เยลลี่มาแล้วนะคะ ทุกคนและนี่คือโซนที่เราไม่เคยมาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาคือโซนตุ๊กตาคือแบบน่ารักมากมีตุ๊กตาให้เลือกเยอะมากดูดิจริงๆอ่ะน้องหมาคนเนี้ยเขาเคยขายดีมากอะจนแบบน้องเขาหมดไปแล้วตอนนี้น้องเขาเติมมาใหม่แล้วนะคะน่ารักเราควรมีน้องคนนี้ไปอยู่ในใจไหมน่ารักอ่ะไอ้เต้าเฮ้ยอยากได้อ่ะหรือว่าเราจะเอาฉลามดีน้องฉลามก็น่ารักฉลามน่ะมันชอบงับคุณแต่ผมน่ะชอบคุณงับน่ากลัวมาก หมายถึงเราอะน่ากลัวมากอันนี้เป็นน้องสิงโต เอือทุกคนก็คือแบบน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักมากดูดิมีสัตว์หลากหลายพันธุ์จระเข้ไดโนเสาร์อุ้ยไดโนเสาร์ก็น่ารักไดโนเสาร์ก็น่ารักเธอดูสิแต่คือเราชอบน้องหมามากอันนี้คือตัวอะไรอ่ะอันนี้ก็น่ารักอุ้ยไดโนเสาร์มีอันใหญ่ด้วยอ่ะหรือเราควรเอาน้องไดโนเสาร์กลับบ้าน
ไม่อยากได้อ่ะชอบหมี
เอาเลยเพื่อนสาวน่ารัก
นิ่ม100 กว่าบาท
จริงเหรอทุกคนเรามีอะไรจะบอกสุดท้ายนะคะเราก็ได้ น้องมา วันนี้เราจะเอาน้องกลับบ้านด้วยเราจะน้องคนนี้กลับบ้านด้วยเราตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีคนต้องช่วยเราคิดว่าเราจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีเอาหมีเหรออุ๊ยอันนี้น่ารัก
ไม่เอามันน้อยไปอยากได้
ตัวนี้ก็น่ารักสวัสดีค่ะไปดูหมีตรงนั้นกันเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อน้องน้องตัวใหญ่มากน้องก็น่ารักมากเลยเฮ้ยเตียงที่เหมาะกับแพมวันเนี้ย <laughs> แพมชอบอะไรที่แบบว่าเป็นข้อๆอย่างเงี้ย
ล้อมรอบ
นี่ไงไม้หมีอยู่นี่ไงน่ารักน่ารักตัวนี้159 บาทนะคะ โอ้โห คือความที่แบบต้องการหมีที่ไม่มีใครจับ เอ้ยน้องคือผู้ถูกเลือกไอ้สักตัวไหมวิน่ารักน่ารักมาก
เตะบอลใส่
กี้ชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิง
Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, faithful, joyful and triumph. Come ye to Bethlehem.